โอเคครับผมขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปสอน ฝึกพิเศษนักเตะยังไงให้ฝึกตรงไม่เสียแต้มฟรี และฝึกได้ค่าพลังนักเตะที่สวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง ที่มาของคลิปนี้มันมาจากโพสต์หนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะไปสอนก็คือ ผมมาได้โพสต์ในกลุ่มฟีฟ่านี่แหละว่าผมอยากจะ เสริมกองกลาง จริงๆผมก็โพสต์อวดนั่นแหละคือโพสต์อวดทีมตัวเองว่าทีมตัวเองก็ดูสวยอยู่อะไรเงี้ย แล้วหลายคนก็มาถามว่าพี่อัพยังไงว่าได้140แล้วก็มี พี่ท่านหนึ่งเขาส่งตารางมา ซึ่งตารางพวกนี้มันเป็นตารางการอัพหลายคนอะที่เข้าใจอยู่แล้วก็จะ get เนาะ หลายคนที่ไม่เข้าใจก็ จะถามว่า มันทำยังไง ซึ่งผมจะอธิบายสั้นๆครับ หลักการที่ต้องรู้ก่อนคือเราต้องรู้ว่า TC มันคืออะไร นะหลักแรกเลย TC คือเหรียญฝึกพิเศษนักเตะ เนี่ยตรงนี้สามารถหาได้จากการทำภารกิจประจำวัน เราสามารถกดรับภารกิจเนี่ยเพื่อสะสมในการฝึกได้ อันนี้คือเหรียญก่อนนะ 2 เราต้องรู้ว่า stat นักเตะของเรา ที่เราจะอัพ อย่างเช่นปาแปง ต้องบอกกันว่าปาแปงถ้ารวม boost มิลานหรือว่ารวม boost บวก8มันจะบวก7ใช่ไหมเลเวล5บวก7มันจะอยู่ที่138ฝึกเต็มที่นะครับทุกคน มากสุดก็ได้แค่ประมาณ2 stack มากสุดเลยนะ แต่ผมวงเล็บไว้อย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ทุกตัวนะครับ ต้องใช้คำนี้ สาเหตุเพราะอะไรที่ไม่ใช่ทุกตัว 1 นักเตะแต่ละตัวนะทุกคนมันจะมีค่า stat ตรงเนี้ยที่รวมๆกันหมดเนี่ย ไม่ได้เหมือนกันทุกตัว และไม่ได้ต่างกันทุกตัว เอ้ยไม่ใช่พูดผิดเว้ยไม่ได้เหมือนกันทุกตัว บางตัวก็เยอะ ปิ่มจนแบบอัพแค่ครั้งเดียวมันก็ขึ้น stack แล้ว บางตัวก็ ขาดเยอะมากกว่าจะขึ้น stack หนึ่งเช่น เชฟเชตโก้ผมจำได้นะผมซื้อมานะ อัพ137ยากมากกว่าจะ138ยากมากครับกว่าจะขึ้น หมดไป5 stack เต็มๆนะ ตัวอีกตัวหนึ่งคือ R9 TM stack ปิ่มมากครับทุกคน อัพแค่นิดเดียวแม่งขึ้นเลยเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่าง ตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้รู้ ก็คือสำคัญอยู่ครับ เพราะว่าเราต้องกะละกันและกะแล้วก็ต้องคาดคะเนการฝึกให้ดีคือ limit การฝึกของ นักเตะ limit มันจะมีด้วยกัน5ครั้งหรือว่า5 stack ยกตัวอย่างเช่นความเร็ว speed ต้น พลังการยิง ยืนตำแหน่ง สมมติทุกคนฝึกประมาณเนี้ย ครบแล้วจะไม่สามารถไปฝึกเปิดบอลหรือว่าฝึกอ่านเกมได้ คือทุกคนต้องเลือก5 stack นี้ให้ได้ ต่อไปก็คือ การที่เราจะต้อง ฝึก ตัวพวกนี้มันจะต้องขึ้นอยู่กับ boost ทีมด้วยทุกคน boost ทีมส่งเสริมหรือเปล่า เนี่ย boost ทีมมัน ทำให้นักเตะสามารถฝึกแล้วได้2 stack หรือเปล่าเช่น boost ทีมของมิลานเนี่ยมันจะเป็นเข้าปะทะใช่ไหมทุกคนเข้าปะทะกับ น่าจะเป็นเข้าปะทะหรือว่าอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ค่อยได้ น่าจะเป็นเรื่องเข้าปะทะนี่แหละนี่ไงเข้าปะทะประกบตัว ผมจะทำให้เห็นภาพ ถ้าสมมุติว่า มันไม่มี stack เข้าปะทะ มาช่วย มาลดินี่กับเนต้าอาจจะไม่ได้140และอีกอย่างคือมี stack ที่เข้ามาช่วยก็คือเป็นคู่หูดูโอกับ ด้วยกันด้วยเป็น AC มิลานวอลนะครับ ผมจะแสดงให้เห็นภาพนะถ้าออกปุ๊บแม่ง stack ไม่140ละ อันนี้คือ สิ่งที่สำคัญนะครับในการอัพ มาเข้าเรื่องเลย แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆถึงมากที่สุด เป็นเหมือนแบบสิ่งที่คำนวณ stack ให้เรา คือตารางการคำนวณ stack ครับทุกคน นี่ผมจะเปิดให้ดู อันนี้เป็นตารางที่ผมเอามาจากพี่ Poppulu นะใน YouTube แกมีให้ดาวน์โหลดอยู่ ผมจะ ลองทำให้เห็นตัวอย่างนะทุกคนเช่นอย่างเช่นปาแปง ผมจะเอาปาแปงตอนที่ ยังไม่ฝึกพิเศษละกันนะครับทุกคน คลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะเพราะว่ามันต้องอธิบายหลายอย่าง นี่นะครับปาแปง วิธีการทำก็คือเรา กดทุกอย่างให้มันเป็นบูทนักเตะในทีมให้ครบหมด จากนั้นนะครับตารางคำนวณมันจะมีให้ทุกตำแหน่งเลยทุกคน สมมติว่าเราจะฝึกให้เป็นกองหน้าใช่ไหมฝึกกองหน้าเราก็กดตรงนี้เป็น ST จากนั้นทุกคนย่อ ตัวนี้ แล้วเราก็กรอกตามนี้เลยทุกคนจะกรอกให้ดูนะ 1 1 3 0 1 3 8 1 3 5 1 3 0 1 3 6 1 2 8 1 4 4 1 4 4 1 4 0 1 3 5 1 4 1 4ปฏิกิริยามันก็ต้องเลื่อนลงมานิดนึง1 4 4ไอ้1 4 1เนี่ยทุกคนอย่างที่ผมอธิบายไว้ข้างต้นตอนที่ผมพูดว่านักเตะแต่ละตัวค่า stack ทุกอย่างแม่งก็ปิ่มจะไป139แล้วแต่มันยังไม่ถึง นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ค่าเฉลี่ย overall ของปาแปงมันจะอยู่ที่ 138.97 หมายความว่าอีกนิดเดียวอีกแค่3 stack แม่งก็ขึ้นแล้ว อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่เราต้องเอามาคำนวณก่อน ต่อไปคือเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม ของแต่ละตำแหน่ง ก็คือเนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกคือตรงเนี้ย ค่าพลังต่างๆมันมีเปอร์เซ็นต์บอกของมันเช่นถ้ากองหน้าเปอร์เซ็นต์ที่เยอะสุดก็คือการจบสกอร์ ฝึกจบสกอร์ก็จะขึ้นง่ายสุด อ่ะลองลงมาก็พลังการยิงโหม่งบอลเนี่ย มันจำเป็นต้องดูค่าเปอร์เซ็นต์ในการฝึกสมมติคุณแม่งไปฝึก speed ต้นความเร็วอยู่อย่างเดียวอ่ะมันก็ขึ้นยากเพราะว่า speed ต้นแม่งก็แค่5กับ4เอง ถามว่าถ้าเป็นปลาแปงมันขึ้นไหมขึ้นครับเพราะว่ามันปิ่มอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นตัวอื่นที่มันไม่ปิ่มอ่ะ เป็นแบบตัวอื่นที่แบบขาดอีกเยอะการไปฝึก stat ที่มันสำคัญในเกมจริงๆอย่างเช่น speed ต้นความเร็ว เนี่ยปั่นโค้งอย่างเงี้ย ซึ่งไม่มีในนี้ด้วยซ้ำปั่นโค้ง มันไม่ให้ stat เพิ่มนะครับอ่ะตัวอย่างผมจะฝึกนะอย่างเช่นผมจะฝึกนี่ก่อนเลย จบสกอร์อันนี้ผมลบก่อน จบสกอร์มัน144ใช่ไหมเราฝึก146แม่งเลยปึ้งเนี่ยขึ้นแล้ว139คลิกนะครับคือเราต้องก่อนที่เราจะไปฝึกจริงเราก็พอเรา ฝึกเราใส่ตัวนี้146แล้วเราต้องมาใส่ข้างหลังด้วยว่า2เพราะว่ามันคือ2 stat ที่เราฝึก พลังการยิงอ่ะพลังการยิงก็10คะแนน นี่46ไปเลยปึ้ง นี่อันนี้2อันนี้ขาดนะ53แล้วต่อไปอะไรที่มันเวอร์ๆอ่ะยืนตำแหน่ง อ่ะ145ไป145ไปเลย145ปึ้งนี่ อีก2อะไรที่มันเวอร์ๆอีกอ่ะคุมบอล138ไปเลย ปึ้ง นี่ เท่ากับว่า limit การฝึกเราจะอยู่ที่4ละ อีก stack หนึ่งคุณจะฝึกอะไรก็ได้ เพราะมันเพิ่มอีกแค่1เนี่ยสมมติผมฝึก speed ต้นครบเลย104 140นี่ขึ้นแล้วครับ เท่านี้ นักเตะ stat เราก็ขึ้นแล้วจากนั้นพอเราคำนวณตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาไป อัพจริงนะทุกคนประมาณนี้ ซึ่งตารางนี้ต้องขอบคุณพี่ Poppulu มากๆนะครับที่เขาทำมาให้ หรือว่าใครไม่รู้ทำแต่คือแกเอามาลงแล้วผมไปก๊อปมา ให้เครดิตแกหน่อยเพราะว่าแก ทำแล้วมันเป๊ะมากนะทุกคนลองไปฝึกดูนะเพราะมันมีทุกตำแหน่งจริงๆนะครับ ลองดูครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวมาก อาจจะพูดกระตุกตะกุกตะกักไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะไม่เคยทำคลิป เลยหรือว่าทำน้อยมากๆครับประมาณนี้บ๊ายบายทุกคนครับเจอกันนะ เจือบ